ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้เปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรือง สามอย่างเป็นไฉน คือดวงจันทร์เปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรือง ดวงอาทิตย์เปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรือง ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศไว้แล้วเปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรือง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งสามอย่างนี้แลเปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรือง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งมัวหมองที่เป็นเหตุให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มัวหมองไม่ส่องแสงไม่สว่างไม่รุ่งเรืองสี่ประการนี้ สิ่งมัวหมองสี่ประการคือ หนึ่ง เมฆเป็นสิ่งมัวหมองที่เป็นเหตุให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มัวหมองไม่ส่องแสงไม่สว่างไม่รุ่งเรือง สอง หมอกเป็นสิ่งมัวหมองที่เป็นเหตุให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มัวหมองไม่ส่องแสงไม่สว่างไม่รุ่งเรือง สาม ควันและฝุ่นละอองเป็นสิ่งมัวหมองที่เป็นเหตุให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มัวหมองไม่ส่องแสงไม่สว่างไม่รุ่งเรือง สี่ ราหูผู้เป็นจอมอสูรเป็นสิ่งมัวหมองที่เป็นเหตุให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มัวหมองไม่ส่องแสงไม่สว่างไม่รุ่งเรือง ภิกษุทั้งหลายสิ่งมัวหมองที่เป็นเหตุให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มัวหมองไม่ส่องแสงไม่สว่างไม่รุ่งเรืองสี่ประการนี้แล ภิกษุทั้งหลายอันตรายของฝนห้าประการนี้ ซึ่งพวกหมอดูรู้ไม่ได้ สายตาของพวกหมอดูยังไม่ถึง อันตรายห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง เตโชธาตุกำเริบบนอากาศ เมฆที่เกิดขึ้นย่อมกระจายไป เพราะเตโชธาตุกำเริบนั้น นี้เป็นอันตรายของฝนประการที่หนึ่ง ซึ่งพวกหมอดูรู้ไม่ได้ สายตาของพวกหมอดูยังไม่ถึง สอง วาโยธาตุกำเริบบนอากาศ เมฆที่เกิดขึ้นย่อมกระจายไป เพราะวาโยธาตุที่กำเริบนั้น นี้เป็นอันตรายของฝนประการที่สอง ซึ่งพวกหมอดูรู้ไม่ได้ สายตาของพวกหมอดูยังไม่ถึง สาม อสุรินทราหูใช้ฝ่ามือรับน้ำแล้ว ทิ้งลงในมหาสมุทร นี้เป็นอันตรายของฝนประการที่สาม ซึ่งพวกหมอดูรู้ไม่ได้ สายตาของพวกหมอดูยังไม่ถึง สี่ วัสสวราหกเทพบุตรเป็นผู้ประมาท นี้เป็นอันตรายของฝนประการที่สี่ ซึ่งพวกหมอดูรู้ไม่ได้ สายตาของพวกหมอดูยังไม่ถึง ห้า พวกมนุษย์เป็นผู้ไม่ดำรงอยู่ในธรรม นี้เป็นอันตรายของฝนประการที่ห้า ซึ่งพวกหมอดูรู้ไม่ได้ สายตาของพวกหมอดูยังไม่ถึง ภิกษุทั้งหลาย อันตรายห้าประการนี้แหละ ซึ่งพวกหมอดูรู้ไม่ได้ สายตาของพวกหมอดูยังไม่ถึง
सङ्घं शरणं गच्छामि।